บุกรวบจอมขมังเวทสายดาร์กขวัญใจชาวจีน เบื้องหลังแอบค้าปืนเถื่อน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 29 มกราคม เจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์ ร่วมกับชุดสืบสวนเข้าจับกุมชายคนหนึ่ง ชื่อนายพลากรโคตรสมบัติอายุ 33 ปี เป็นชาวจังหวัดอุดรธานี บุคคลนี้ไม่ใช่คนธรรมดา แต่คือเจ้าสำนักปลุกเสกเครื่องรางของขลังที่มีชื่อเสียงในโลกออนไลน์ โดยเฉพาะในกลุ่มชาวจีนที่ศรัทธาเครื่องรางสายเมตตามหานิยม เขาถูกมองว่าเป็นจอมขมังเวทรุ่นใหม่ อินฟลูเอนเซอร์สายไสยศาสตร์ที่มีผู้ติดตามจำนวนมาก ก่อนการจับกุม ตำรวจชุดสืบสวนตรวจพบความเคลื่อนไหวผิดปกติในกลุ่มลับบนเฟซบุ๊ก โดยกลุ่มนี้มีการลักลอบซื้อขายอาวุธผิดกฎหมาย โดยใช้ระบบปิดและการคัดกรองสมาชิกอย่างเข้มงวด ตำรวจจึงตัดสินใจแฝงตัวเข้าไปในกลุ่ม ก่อนติดต่อขอซื้ออาวุธ1กระบอก ราคาที่ตกลงกันไว้คือ 55,000 บาท จุดนัดหมายถูกกำหนดไว้บริเวณหน้าสนามยิงปืน ค่ายเสนี กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 24 ตำบลหนองบัว อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี เมื่อถึงเวลานัดหมาย นายพลากรขับรถออกมาพร้อมอาวุธ ทันทีที่มีการแสดงอาวุธ เจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวจับกุมทันที ตรวจค้นรถยนต์พบอาวุธของกลาง และกระสุนที่ซ่อนอยู่จำนวน 141 นัด หลังการจับกุม ตำรวจได้นำตัวนายพลากรตรวจค้นบ้านพักและสำนักปลุกเสกในพื้นที่หมู่ 4 ตำบลหนองไผ่ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี พบอาวุธจำนวน 3 กระบอก รวมกับของกลางคือ 4 กระบอก และกระสุนจำนวน 690 นัด จากการสอบสวน นายพลากรให้การรับสารภาพโดยอ้างว่าตนเป็นเจ้าสำนักปลุกเสกจริง รับทำเครื่องราง แนวเสริมดวง เมตตามหานิยมให้กับลูกค้าชาวจีนเป็นหลัก ส่วนอาวุธเจ้าตัวบอกว่ามีความชื่นชอบเป็นการส่วนตัว ซื้อสะสมมาจากคนรู้จักก่อนจะนำไปขายในกลุ่มออนไลน์เพื่อเอากำไร เครื่องรางคือภาพลักษณ์แต่ปืนก็คือรายได้อีกทางหนึ่ง เจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งข้อหามีอาวุธปืนและกระสุนปืนไว้ครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต และพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร ขณะนี้เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวนายพลากรพร้อมของกลางทั้งหมดดำเนินคดีตามกฎหมายเรียบร้อย
ปืนได้บรรจุอะไรไหมไม่ครับ
เดี๋ยวนะครับขออนุญาตถ่ายตอนที่อยู่ด้านในหน่อย
ชี้ก่อนชี้ก่อนชี้เดี๋ยวชี้หน่อยครับชี้หน่อย
ไฟฉายส่องเข้าไปหน่อยครับ ใช่ไหม
ชี้ ไปถ่ายภาพนิ่งมาเปิดดูผมถ่าย ชี้
ชี้หน่อยครับ
ให้เห็นชัดเจน
โอเคครับ
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไล่ อ่ะแบงเอามาทีหลัง อ่ะเดี๋ยวถอยนิดนึงครับถอยนิดนึงโอเคยืนตรงนั้นให้มองเห็น